อันนี้ผักกูดตังนั้นนะเจ้า ผักกูด ผักกูด นี่เจ้า ผักกูด มันก่ำลังแตงยอดออกมาก็มีเจ้า เจ้า จัดเหมาะเจ้า เป๋นผืนนี่เลยเจ้า ผักกูดนะ ผักกูดเฮาใส่ เอาแก๋งส้มเหมาะขนาดเจ้า แก๋งใส่ป๋า หรือว่าผัดใส่น้ำมันหอยก็เหมาะเจ้า นะ ผักกูด นี่เจ้า เดี๋ยวเฮาปาไปตั้งหน่อตวย เจ้า นี่คือผักกูด ยอดเหมาะๆ ตังนั้นเจ้า นี่เจ้า เจ้า ผักกูด ฝนตกอย่างอี้มันซ้ำป่งออกโวยเจ้า ผักกูดนี่นะ ป่งยอดออกจัดนักเจ้า อะละ เจ้า เฮาก็เด็ดผักกูดนะเจ้า นี่ ผักกูด ผักกูด เจ้า นี่คือดงผักกูดตังนั้นเลยเจ้า เฮาก็มาปลูกตังหลังบ้านนี่นะเจ้า เอาผัดใส่น้ำมันหอยเหมาะขนาดเจ้า